สวัสดีค่ะ แม่ทัพดอกเหมยค่ะ
ครับ
เมื่อนี้หลังจากที่เลิกจากคอนเสิร์ต ร้านโรงเหล้าแสงจันทร์ราชพฤกษ์นะคะ แต่แม่ทัพ นะคะมีความตั้งใจจริงจากหัวใจแม่ทัพว่า วันที่ 21 นี้ นะคะแม่ทัพสีเดินทาง ไปส่งกำลังใจให้กับ ทหารผู้กล้า นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาล
สรรพสิทธิ์นะที่อยู่
แมนค่ะ
ที่ทหารสามนายนะครับ ที่เหยียบกับระเบิดนะครับ รับที่เกิดอุบัติเหตุเหยียบกับระเบิดพี่น้องกะติปจำนวนหนึ่งอยู่ที่ร้านโรงเหล้าแสงจันทร์นะครับ
แมนค่ะ
แล้วก็ พรุ่งนี้ไปเล่นที่
เดอะซิก
ร้านเดอะซิต
เมืองเลย
เมืองเลยเดอะซิตผับเมืองเลยนะครับ ถ้าได้อีกกสิมาตื้มกันอีก
แมนค่ะ
แล้วก็สิจกกระเป๋าใส่อีก
แมนค่ะ
ครับผม ได้เท่าไหร่ก็ จะนำไปมอบให้กับ
พี่ๆทหารผู้กล้านะคะที่
ที่